สวัสดีครับ ผมพานเพชรรุ่งเรืองรหัส 4316 นะครับ จะมาปลูกต้นไม้ยืนต้นที่โรงเรียน ศูนย์ฝึกจิตอาสา 904 ครับ ที่กรมทหารราบที่ 11 ครับ เลือกเป็นต้นมะขาม นี่เป็นต้นประดู่ครับ จำนวน 5 ต้นนะ โอเคกล้องพอเลย ครับ ผมจะเริ่มดำเนินการปลูก ต้นประดู่นะครับ จำนวน 5 ต้นนะครับ
ดูเอาแล้วกัน หามุม ดึงดูดเนี่ย ก็ไม่รู้มันเอาผักไหม นี่ก็เลยต้องไปนั่งดูใหม่ ใช่
แล้วผมถามหน่อยอันนี้ถ้ามันบอกว่าตัดอันนี้ก็ต้องเป็นของเรา อะไรเพราะตอนนี้ตอนแรกของทำงานจอดรถอยู่
จับได้ไงแต่รถนำมาเป็นรถมาลองไม่เห็นก็แปลงไอ้เหี้ย
แต่ตัวอยู่ไหนครับผมอยู่ในป้อมครับเนี่ยแล้วเขาคุยกันนี่
เนี่ยยาวเลย ลองดู ได้อยู่ 1,200เนี่ยมันมีมาแล้ว
ครับตอนนี้ผมปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจำนวน 5 ต้นนะครับ ทั้ง 5 ต้นจะเป็นต้นไม้ประดู่นะครับอันนี้คือต้นแรก
สั้นเท่าไหร่เนี่ย450แล้วถ้าไม่มีแว่นทำไง เบอร์เอาเรื่องเลย
ครับต่อไปเป็นต้นที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นต้นที่ 4 ครับ อันนี้ต้นที่ 5 ทั้งหมดเป็นต้นประดู่ทั้งหมดนะครับ ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมพานเพชรรุ่งเรืองรหัส 4316 จะมาปลูกต้นไม้ยืนต้น ที่กรมทหารราบที่ 11 โรงเรียน ศูนย์ฝึกจิตอาสา
โรงเรียน